สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมสวนหน่อยสวนป่าใส่เชื้อเห็ด อาทิตย์ที่แล้วครับ อาทิตย์นี้ก็ ข่าวว่าพายุเขาครับพี่น้องนี่เปิดแสงให้มึงจักหน่อยครับผม มาชมสวนหน่อยกันครับผม ปีหนึ่ง เช่นเคยครับ เปิดแสงแค่น้อยครับนี่เป็นต้นซักครับนี่ต้นซักไม้ล้อมครับ ต้นซักไม้ล้อมมันจะเป็นยางหน้าครับสายมือนี่ใส่เชื้อเห็ดไข่เห็ดปวกทุกอย่างครับเต็มที่แล้วเห็ดเพาะก็ใส่ มันสิมีนี่ครับต้น ยางหน้า พะยอมมันนี่ครับต้นซักหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นนี่หน้าสวนนี่ก็สิมีพะยุง พะยุงพะยุง พะยุงอีสมซื้ออีดีครับคำเท่าไรกับบ่อยู่ใส่แล้วไม่พะยุงครับอันนี้ต้น <coughs> อ่ากระพึกครับนี่ ดอกงามๆนี่ อันนี้ต้นจาน ต้นแช่หน้า ก็เอ่อ ขี้เล็กครับนี่ใหญ่เร็ว มีเถียงหน้าหน่อยไว้ครับ เถียงหน้าหน่อย ไว้ถ้าลบแดดลบฝนยามมาสวนครับพี่น้อง กล้วย กล้วยก็ ก็เริ่มออกเขี้ยแล้วครับปีนึงแล้ว นี่กล้วย นี่ก็ยางหน้า ต้นยางหน้าปีเดียวหมดครับตอนนี้ ทุกต้นปีหนึ่งเห็นความแตกต่าง ทั้ง ต้นยางหน้านี่ก็ต้นนี้งาม ตัดตัดออกบักหลายเลยครับตัดใบตัดงามออกบักหลายมันแตกคุ้มบักยางใหญ่เลยนี่มันอยู่ไกล ไกลคน จักหน่อย ก็สิมีน้ำผ่านไหลลงมา น้ำน้ำมันจะไหลลงมาหมองต่ำๆนี่ครับปลูกต้นซักไว้ตายเพราะว่าต้นซักบ่มักน้ำต่ำๆน้ำขังบ่ได้ครับมือเดียว สองมือเป็นผลหมดเลย กล้วยนี่ก็เป็นกล้วย สิมีกล้วยหอมทองกับกล้วยน้ำว้าปากช่องหาศูนย์ ครับกล้วยสมบัติเฮาไว้ใส่ตอง นี่ต้นประดู่ครับนี่ คำไปยังไงกับบ่อยู่ครับนี่มันกำลังแข็งแรง ใหญ่ออกไปหลายต้นแล้วเด้อครับนี่หมูใหญ่ออกไปนี่ ยังบ่ทันใหญ่เลย เอามึงนี่ครับ ที่เด็ดของสวนนี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แดงครับแดงมึงนี่ภาพอาจสิบ่ปานใดแต่ว่าต้องหันออกมาจังซี่นี่ครับพี่น้อง มึงในภาพอาจสิอาจสิบ่ทันแดงปานใดแต่ว่า คันกล้องมันได้สีสันไปหมด อ่ามันสิออกแดงออก ออกกันไงล่ะชมพูชมพูเนี่ยครับมันจะบอกสมๆแบบนี้ นี่ครับผม หดต้นไม้หด ผลไม้ก็ดีครับผม ว่างๆเขาได้มาหด มีเด็กหน่อยมา ซอย หดต้นไม้ครับมือนี้นี่ก็จะเป็นมะขามเทศต้นโพ ที่เป็นหมโพหมไส้บักพร้าว บักพร้าวเตี้ย กำลังแทงยอดเขียวนี่เขาในหน้า กำลังงามนี่ครับว่ามึง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เด็ดกินซูมือนะครับมือละสองสามหน่วยนี่ สอง สี่ หกแปด สิบสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกประมาณยี่สิบครับอยู่นี่นี่ มีคนหดน้ำยังยังดีแล้วคนมาหดสวนซอยนี่ นี่ มีประมาณ สามต้นครับที่ได้เก็บกินหน่วยตอนนี้ เขากะ ตอนนี้เขาก็งามครับตอนนี้ ความอุดมสมบูรณ์ของปีหนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วไม่ลงเชื้อเห็ดไว้ เพิ่นก็เลยมาตัดหญ้าให้งัว เขาเว้า ถึง การหยอดเชื้อเห็ดครับของผมหยอดง่ายๆครับ ปีแรกที่ปลูกนี่ไปซื้อเม็ดมาเม็ดเม็ดเห็ดเพาะอันนี้ ปลาดูปลาเม็ดเห็ดเพาะ ก็มาหยอดลงน้ำขี้ดินเลยนี่มาหยอดลงน้ำตุ่มมันเลยนี่ เพราะว่าต้นไม้เขาไม่ได้ใส่เชื้อแต่ว่าถ้า แนะนำถ้าผู้ใดปลูกต้นไม้ใหม่ๆนี่ฉันสิปลูกยางนาเป็นจริงเป็นจังนี่แนะนำให้ซื้อต้นยางนาที่มีเชื้อครับ มันสิใหญ่เร็ว หนึ่งมันสิใหญ่เร็วสอง สิได้กินเห็ดน้ำครับพี่น้อง นี่ ยางนา มีอยู่ปลา ปลาหนึ่ง อย่างที่บอกแหละครับสวนใดที่ปลูกปลาปลูกอิหยังก็อยากให้มีไว้ก็คือ อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ยางนาผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบส่วนนี้ประมาณสิบครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็ประมาณสิบอันนี้ก็เป็นไม้แดง ไม้แดงมัดเสียกไว้มันก็ทง แน่นแล้วเนี่ยปลูกต้นไม้มันก็สิเพิ่นยามต้นไม้ต้นไม้มันแข็งแรงเราก็ลืมมึงครับพี่น้อง เออหมดหมดหมด ลืมมามึงก็ยังสี่แล้วครับ มันก็ เป็นให้ต้นไม้ มีห้อยมีแป้ว ถ่ายอยู่หันละถ่ายอยู่หันละ มาครับร้านหน่อยครับพี่น้อง ต้องเอาออกเลยครับ แต่เก็บคลิปก่อนจังสิมาออก อ่ะ ถ่ายให้พี่น้องมึง ต้นที่ใหญ่เร็วที่สุดคือพยุงครับนี่ โซนนี้สิเป็น เอ่อยางหน้านี่สิใส่เขียเห็ดไว้ทุกปีเห็ดปลาเอาน้ำมาหดเลยยอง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  ปีหนึ่งครับพี่น้อง ปีหนึ่งก็เป็นกล้วย ปากช่องหาศูนย์ ที่ได้เอาจุลินทรีย์ อี เอ็ม มา เอ่อลงครับกับ เอ่อ กับไอ้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มหกานี่ตื่นตรงดีดีอันนี้สิ บุกเข้ามา ทุกตารางเมตรตาราง เมตรนี่มีหมดครับต้นไม้ อันนี้ ฟ้าทลายโจร ก็ อันนี้เป็นกระเจียวปลาก็เริ่มบ่ออกดอกแล้ว ปลายฝนแล้ว นี่ครับความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ห้างนี่ ใหญ่ครับเลยครับห้างนี่พี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ของสวนป่าผสมเกสรให้อย่างดีเลยพี่น้อง ครับผม ห้างนี่ห้างใหญ่เลยครับ ทำจานพุ่นละ ต้นอยู่กับดินเลยครับพี่น้องนี่เตี้ยๆอยู่กับดิน เพิ่นก็ได้มา อยู่มาอาศัย นี่ครับปลูกป่าหนึ่งปีมีอีหยังที่ ที่ได้มึงได้แย่ง พักผ่อนหย่อนใจไปในตัว ในโอ่งนี่ก็ ไปแต่เก็บน้ำฝนหดต้นไม้ครับ ไปสิเลี้ยงหอยครับตอนนี้ <laughs> เอาหอยเชอรี่มาปล่อย มึงต้นสักพี่น้องมันเดี๋ยวจะมีต้นตายอยู่เด้พุ่นน้ำท่วมปุ๊บตายเลย ต้นสักก็ใหญ่เร็วแถวนาผมสิปลูกไม้สักไว้ครับ สูง อ่าท่วมหัวพุ่นละ สี่เมตรแล้วพี่น้อง พยุง พยุงก็ยอดเชื้อเห็ดเพาะเห็ด ปลาไป ต้นใดมันสิออก ก็ถ้าพิสูจน์ลองมึงแต่ว่าตามที่ผมเห็นอยู่กับบ้านผมนี่เป็นบ้านเห็ดเนาะโคกเห็ดก็สิมีแต่ต้นยางนาพะย่อม สิมีเห็ดหลายๆนะครับพี่น้องต้นสัก หนึ่งปี สูงสุดลูกหูลูกตาแล้ว ยังบ่ถึงแล้วอืม กำบ่หุ่มแล้วพี่น้องปีเดียวเด้นี่ หนึ่งปี ตึ๊บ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  นี่แหละครับผมหนึ่งปี สำหรับคลิปนี้ครับผมอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ